ไปดูอีกหนึ่งกรณีเรื่องของหน้ากากอนามัยน่าจะทราบกันดีว่าเรื่องนี้ก็ยังเคลียร์ไม่จบสุดท้ายแล้วมีการส่งออกหน้ากากอนามัยไปจริงหรือไม่หรือว่ามีการกักตุนด้วยจริงหรือไม่ล่าสุดนะคะเรื่องนี้อธิบดีกรมการค้าภายในเมื่อวานนี้มีหนังสือออกมาชี้แจงออกมาจากทางท่านนายกรัฐมนตรีให้ท่านอธิบดีกรมการค้าภายในไปปฏิบัติราชการที่สำนักนายกรัฐมนตรีกรณีที่มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการกักตุนหน้ากากอนามัยค่ะล่าสุดอธิบดีกรมการค้าภายในยื่นหนังสือลาออกจากข้าราชการแล้วนะคะล่าสุดเมื่อวันนี้ก็มีการออกหนังสือมาวันนี้ก็เลยแถลงข่าวต้องบอกว่าการเป็นการแถลงข่าวทั้งน้ำตาเพราะว่าอธิบดีกรมการค้าภายในในวิชัยโภชนกิจแถลงไปก็พูดไปก็เสียงสั่นคลอนเลยล่ะค่ะบอกว่าก็น้อยใจแต่ก็ทำใจเพราะว่าเป็นข้าราชการก็ต้องเข้าใจในเรื่องของระบบส่วนงานต่างๆก็มอบหมายให้กับทางกรมที่จะต้องดำเนินการต่อแล้วนะคะวันนี้ก็มีการยื่นหนังสือลาออกอย่างเป็นทางการแล้วก็มีการพูดคุยกับลูกน้องเจ้าพนักงานก่อนที่จะให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ตนเนี่ยน้อยใจไปบ้างแต่นี่ก็เป็นวิถีชีวิตของข้าราชการตนเองก็ภูมิใจในสิ่งที่ทีมทีมงานเนี่ยได้ทำแล้วก็ผ่านพ้นทุกเรื่องด้วยความมุ่งมั่นมาโดยตลอด
เหตุที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ มัน มันอาจจะ ทำให้ผมอาจจะน้อยใจบ้างนะแต่ว่า มัน มันก็เป็นวิถีชีวิตของข้าราชการ เป็นวิถีเป็นวิถี
ขณะที่กำลังกล่าวอย่างที่บอกไปน้ำตาเนี่ยคลอเลยเดี๋ยวไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ผมภูมิใจ ในสิ่งที่ทีมงานผมได้ทำนะครับแล้วก็เหตุที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับมันมันอาจจะทำให้ผมอาจจะน้อยใจบ้างนะแต่ว่ามันมันก็เป็นวิถีชีวิตของข้าราชการเป็นวิถีเป็นวิถีนะครับผมภูมิใจในสิ่งที่ทีมงานผมได้ทำนะครับแล้วก็แล้วก็ต้องต้องบอกเลยว่าชื่นชมในสิ่งที่ได้ร่วมมือกัน ฝ่าฟันเรื่องเรื่องมาด้วยความมุ่งมั่นนะครับ เหตุที่เกิด
นี่ค่ะน้ำตาของลูกผู้ชายคือคลอมาแล้วแหละคลอเบ้าแล้วในช่วงจังหวะที่พูดว่าผมก็น้อยใจแต่นี่ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของข้าราชการแล้วก็ภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับลูกน้องภูมิใจที่ทำงานให้กับประชาชนหลังจากที่ลุกออกไปก็มีภาพที่ไปยืนที่น้ำตาคลอด้วยนะคะคุณผู้ชมคือคุณวิชัยโภชนกิจเนี่ยถ้าเกิดว่านับอายุราชการแล้วสิ้นเดือนกันยายนปีนี้หรือว่าอีกหกเดือนข้างหน้าจะเกษียณอายุข้าราชการแล้วนะคะ
เหตุที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับ
ส่วนทางกระทรวงเองก็จะสรรหาใครมาปฏิบัติหน้าที่แทน
มัน มันอาจจะ ทำให้ผมอาจจะน้อยใจบ้างนะแต่ว่า
ตอนนี้คุณวิชัยบอกว่าก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าทุกคนแล้วก็ในกระทรวงก็ยังมีงานอีกมากมายที่จะต้องสานต่อนั่นเองค่ะ
มัน มันก็เป็นวิถีชีวิตของข้าราชการ เป็นวิถีเป็นวิถีนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ